สวัสดีครับ ผมผู้ชงครับ Founder และ ซี อี โอ ของ Evergrow ครับ Evergrow เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการทำ Automation Farming นะครับ ที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างผลผลิตได้ตลอดฤดูกาลนะครับ โดยที่ไม่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศแวดล้อมภายนอกที่มีการเปลี่ยนแปลงครับ โดยตัวเทคโนโลยีของเรานะครับ จะเป็นเทคโนโลยีในการทำฟาร์มในลักษณะของ Control Environment หรือสภาพแวดล้อมปิดนะครับ ซึ่งการทำฟาร์มจะควบคุมผ่าน Cloud Computer นะครับ ผู้ใช้งานสามารถนำเมล็ดไปวางในช่องปลูกในแต่ละ section แล้วก็ใช้มือถือหรือแอปพลิเคชันของเรานะครับ บอกกับตู้ว่าเมล็ดอะไรที่คุณได้หยอดลงไปนะครับ ทาง cloud ก็จะส่งคำสั่งไปที่ยังตัวฟาร์ม เพื่อที่จะ simulate สภาพอากาศที่เหมาะสม รวมถึงการผสมปุ๋ยคำนวณระยะเวลาเก็บเกี่ยวให้คุณเรียบร้อยเสร็จสรรพครับ อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านที่มีความสนใจนะครับทางภาครัฐ เอกชน ผู้ประกอบการขนาดเล็กจนถึงผู้ประกอบการขนาดใหญ่นะครับมาเชิญชมงาน StartupThailand ประจำภูมิภาคนะครับ ผมมั่นใจว่าท่านจะได้เห็นนวัตกรรมเจ๋งๆนะครับ จากสตาร์ทอัพทุกในทุกอุตสาหกรรมแน่นอนครับผม